สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ดมีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น สำนักข่าว xinhua จากประเทศจีนรายงานว่ากองทัพอากาศเกาหลีใต้ได้รายงานเหตุเครื่องบินรบทิ้งระเบิดในพื้นที่พลเรือนของประเทศโดยไม่ได้ตั้งใจระหว่างการซ้อมรบแบบยิงจริงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 6 มีนาคม 2568 ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 7 ราย สื่อหลายสำนักระบุว่า เป็นผู้บาดเจ็บหนัก 4 รายและผู้บาดเจ็บเล็กน้อย 3 รายรวมถึงมีบ้านพลเรือนพังเสียหาย 7 หลัง รายงานระบุว่าเครื่องบินรบ KF-16 ทิ้งระเบิด MK-82 อย่างผิดปกติจำนวน 8 ลูกอยู่บริเวณนอกเขตซ้อมรบแบบยิงจริงในเมืองโพชอนซึ่งตั้งอยู่ใกล้พรมแดนระหว่างเกาหลีและอยู่ห่างจากกรุงโซลไปทางเหนือราว 40 กิโลเมตรตอนราว 10 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ทั้งนี้เกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาจัดการซ้อมรบแบบยิงจริงร่วมกันในเมืองโพชอนตั้งแต่ช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ 6 มีนาคมซึ่งมีการระดมอาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหารมากกว่า 160 รายการเช่นรถถังปืนใหญ่อัตราจรเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบ อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนายนิกรเดชพลางกูลเปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลเกาหลีใต้ ว่าวันที่ 6 มีนาคม 2568 ได้ปรากฏรายงานข่าวว่าเครื่องบินรบของกองทัพอากาศเกาหลีใต้ 2 ลำได้ปล่อยระเบิดรุ่น MK-82 ซึ่งเป็นยุทโธปกรณ์ที่ใช้สำหรับการทำลายอาคารและสะพานเป็นหลักรวมทั้งหมด 8 ลูกผิดพลาดในพื้นที่ชุมชนที่เมืองโพชอนจังหวัดคยองกีในระหว่างการฝึกซ้อมรบร่วม Freedom Shield ระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐอเมริกา เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความเสียหายอย่างมากให้กับบ้านเรือนและอาคารอื่นๆในพื้นที่ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้น 15 รายซึ่งมีคนไทยได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์ดังกล่าวโดยรวมทั้งหมด 4 ราย รายหนึ่งได้รับบาดเจ็บบริเวณมือและขาและอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลโพชอน ก่อนเข้ารับการผ่าตัดในวันที่ 7 มีนาคม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของเกาหลีใต้จะเป็นผู้รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลส่วนคนไทยอีก 3 รายได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยและเดินทางกลับที่พักแล้ว กองทัพอากาศของเกาหลีใต้ได้ออกแถลงการขอโทษต่อประชาชนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจะมีมาตรการเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมดเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นครั้งแรกที่มีพลเรือนได้รับบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมรบทางอากาศระหว่างเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกานับตั้งแต่การสงบศึกของสงครามเกาหลี โดยทางสถานเอกอัครราชทูตได้ติดต่อพูดคุยกับผู้ได้รับบาดเจ็บเพื่อเยี่ยมเยียนและสอบถามอาการแล้วและจะติดตามอาการอย่างใกล้ชิดต่อไป